จะพาลูกสาวมึงไปเป็นเมียกูยังไงล่ะวะ
ถ้าอยากได้ลูกสาวกูพาศพกูไปก่อนสิวะ
เฮ้ย
และแล้ว ตะกอบก็ถูกทำร้าย
สกิน สกิน
เอา เฮ้ ด้วยความเป็นห่วงลูกสาวพยายามวิ่งตามลูกไป เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับอีกหนึ่งที่เคารพเอา เฮ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วยเอาเฮ้
ป่านนี้แล้ว ทำไมซ่อนกลิ่นยังไม่มาเลยเนี่ย
มาแล้วครับ
พี่แก้ว
เอ้า
เกิดเรื่องใหญ่แล้วตอนนี้พม่ามันจุดตัวซ่อนกลิ่นไปแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ พม่า
เอ้า
ซ่อนกลิ่น ซ่อนกลิ่น
เอาเฮ้ พม่าพยายามฉุดกระชากพาตัวของซ่อนกลิ่นไป
ซ่อนกลิ่น
มาแล้วครับทางด้าน
เฮ้ยอยู่นะ
อ้าว
เจ้าแก้ว
ไอ้แก้ว
มึงต้องการอะไร
มึงจำกูได้ไหมที่มึงฟันหน้ากูไว้แล้ววันนี้กูจะมาทวงแค้นมึงโดยการเอาซ่อนกลิ่นมาเป็นเมียของกู
อย่าได้ซ่อนกลิ่นไปเป็นเมีย
ถูกต้อง
ข้ามศพกูไปก่อน
พี่แก้วระวังนะ
เฮ้ย
เอา เฮ้ ว้า เฮ้ย และแล้วใช้ยาสลบบอกไปที่หน้า โอ้โห
เป็นไงบ้างซ่อนกลิ่นมันทำอะไรหรือเปล่า
พี่แก้ว ซ่อนกลิ่นน่ะไม่เป็นอะไรแต่ว่าคุณพ่อถูกไอ้พวกนั้นน่ะมันแทงจ้ะพี่
เมียพี่
โอ้โห
ไปช่วยคุณพ่อเร็ว
ไอ้กล้วยเป็นห่วงตะกอบ ท่านผู้ชมที่เคารพ
สกิน
ส่วนทางด้านตะกอบหลังจากถูกพวก พม่าทำร้ายมา กระเซาะกระเซิงวิ่งตามลูกสาว และแล้ว
ส
ลมหายใจเฮือกสุดท้าย
กิน
ก็มาจบลงที่วัดร้างณสถานที่ แห่งนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เหล่าวิญญาณที่มี และผีสาง ลอยตามทาง ที่ได้ทำกรรม เอาไว้ มิได้ผุด มิได้เกิด กำเนิดกายเลย กินเครื่องเส้น ที่เขาไหว้ ไว้ริม ทา ง มีโอกาสเข้าแฝง ตามร่างคน แล้วปะปน หากิน ทั่วถิ่นฐาน เจอร่างตะกอบนอนนิ่ง สิ่งร่างพลัน แล้วไม่นาน ปอบลุกฟื้น ตื่นทัน ที
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไอ้กวง เมียกูไม่รู้เป็นอะไรว่ะตะกอบอ่ะกลางวันนอนสมกลางคืนอ่ะวิ่งรอบบ้านเลยกูว่าแปลกๆนะ
ไปหาหมอมาช่วยวะ
ไปเอ้ยมึงรู้จักพาไปเลย
เจ้ากล้วยเจ้าพวงจึงออกเดินทาง